อำเภอพระสมุทรเจดีย์เป็นอำเภอที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำนะคะ จากทางเหนือแล้วก็น้ำทะเลหนุนนะคะ ก่อนที่จะไหลลงสู่อ่าวไทยค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่น้ำทะเลหนุนสูงถึง สี่ เมตรนะคะ ทำให้น้ำขึ้นตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนประมาณบ่ายสองโมงก็ยังไม่ลงนะคะ เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างด้วย แล้วก็เป็นน้ำทะเลหนุนด้วยนะคะ แต่ก็ทำใจค่ะ อยู่กับมันให้ได้นะคะ ก็ยังดีกว่าจังหวัดที่อยู่แถบอ่างทอง อยุธยานะคะ สุโขทัยนะคะ ที่ท่วมหนักเลยนะคะ ของเราเป็นจังหวัดที่อยู่ปลายน้ำนะคะ
มอเตอร์ไซค์ต้องลงกลาง เพราะตรงกลางสูงกว่า
ก่อนไหลลงสู่
อืม
อ่าวไทย จะมีอิทธิพลจากทางน้ำเหนือไหลลงมา แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากน้ำทะเลหนุนด้วยค่ะ
ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็แก้ไม่หายเนี่ย
ต้องดูแลอย่างดี กางเกงใน หมานี่เป็นหมาผู้ช่วยที่ดี เล่นกับเขา
อ่าที่ดินแปลงสวยด้วยนะ <laughs> สวยตรงไหน
สวยมีน้ำ มีน้ำมีปลา
โอ้ยเพื่อนๆ <laughs> น้ำ เจอน้ำทะเลหนุนด้วยไง แล้วน้ำเหนือลงมาแล้วนะเขาเราเราตอนนี้อยุธยาหนักเลยบางบานอำเภอบางบานกับอำเภอผักไห่ โดนหนักเลย เขาบอกว่าลอยน้ำอ่ะ ลอยลอยน้ำปีเนี้ย กบลอยเก่าหมดแล้ว ปีห้าสี่ หมายความว่าไงยุ้ย
หมายความว่ามีร่องน้ำร่องใหม่เกิดขึ้นมา
อืม ว่าปีห้าสี่หนักแล้วนี่หนักกว่า
แสดงว่ามันมาทางอื่นอีกไม่ใช่อะไรหรอกคนเราแม่งก่อสร้างเยอะ
ไปอุดตันหมด
แล้วแม่งไปปิดไปปิดน้ำหมดปิดทางเดินน้ำ
ไม่แต่บางบานกับผักไห่เขาพื้นที่ต่ำอยู่แล้ว ไม่รู้สุพรรณบุรีเขาทำยังไงก็ไม่รู้ไม่ท่วมเลยยุ้ยตั้งแต่ยุคบรรหารทำไว้อะทำดีมากเลยอะ
มันต้องท่วมนะ
แต่มันแต่มันท่วมแล้วมันไหลผ่านไงยุ้ย
มันแค่ไหลผ่าน
ใช่มันไม่ขังไม่รู้ยุคบรรหารทำไว้อะดีมากเลยอะ คนทั้งจังหวัดถึงเลือกเขาไง
เขาทำอะไร ขุดเหรอมีร่องน้ำทางอื่นแน่เลยแม่ไม่งั้นไปไม่ได้หรอก มีช่องทางอื่น แล้วเขาไปทำ แม่ต้องค้นใน
อ้าว
Google
นอนกันละ <laughs> นอน
อ่า
นอนกันละ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตั้งไม่ไหวแล้วนอนขอนอนดีกว่า <laughs>
เปียกหมดแม่
แม่ก็เปียกนี่ถกขางเกงขึ้นถุงถุงเท้าเปียกหมดแล้ว
เหมือนกัน เด็กเห็นน้ำจะเล่นน้ำอย่างเดียวเลยเนาะ
นี่ถ้าเอาไอเจียวมาเสร็จเลย
ไม่มาตรงนี้ไง
ข้างหลังคิดเหลือจะรอด
ไม่ต้องเออ
<laughs> ข้างหลังก็ไม่รอดข้างหลังก็ต่ำ
เมื่อเช้านี้ไม่ได้มาเส้นหลังมาเส้นโค้งสน วัดใหญ่ แล้วเลี้ยวเข้าโค้งสนอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยรอด
รอ
แล้วยังไม่ขึ้นเยอะนี่ขึ้นเยอะแล้ว
รอดตรงหมู่บ้านป้อมปราการมาได้ก็โล่งแล้วตรงนั้นน่ะลึกแม่ก็กลัวว่า มอไซค์จะไฟไอ้ดับ
ครับ แต่ว่าคุณเชียนไม่ได้ขาย ผมจะเลิกขาย
อ่าหมดแล้วตรงนี้สูงแล้ว ห้านาที โอ้น้ำน้ำขึ้นน้ำทะเลหนุน นี่แหละชาวพระสมุทรเจดีย์อยู่กันแบบนี้